มาทุกคนสวัสดีด้วย สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วย อยู่กับการแหกคุก อี พี สองนะ แต่ว่ารอบนี้อยากลองเล่นโหมด hard ทุกคนเห็นอะไรตรงนั้นไหม ใช่ ไม่นะเพื่อน เอิมดูจากลักษณะตำรวจรอบนี้น่าจะโหดขึ้นแล้วก็มีเครื่องมืออะไรมาเพิ่มด้วย ไป รีบปากกวงเลยดีกว่า โอ้โห อ้อ นี่มันโหมด hard ของจริงทุกคน โอ้โห ยากจริง ฮะ กับดัก โอ้ ฮะ อ๋อโอเค ไม่ ไม่ จะผ่านอยู่แล้ว นี่นี่ล้อเล่นกันใช่ไหมเนี่ย อ้อ โอ้ ว้าว ต้องปรับตัวใหม่สุดยอดเลย เฮ้ ไอผู้หญิงนี่ โอ้ ยากของจริง เอ้ย รอดมาได้ รอดมาได้ไงวะ ไอ้ตำรวจนี่ มาไวกว่าเดิมด้วยรอบนี้ วิ่ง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  มันตามเราไม่ทันแน่ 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 พี่ผมขอโทษครับพี่ พี่ No เดี๋ยวสิ ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย ผมเพิ่งเกิดพี่ พี่ พี่ ผมเพิ่งเกิด อ้า อุ้ยไม่ได้เกิดเกิดอะไรกันโอ้ยกันอะไรกันเตะ มันจะยากไปหรือเปล่าเนี่ย เออ เออ ให้ให้เขารู้เลยว่าทินนี้ใครใหญ่ อ่า รอบนี้ยากกว่าเยอะเชื่อผมดิ โอ้ นี่ล้อเล่นกันใช่ไหมเนี่ย อู้ โอ้ย เออ เริ่มใหม่ โอเค เกือบ เออ เราจะชนะไหมเนี่ยทุกคน อุตส่าห์กะจังหวะถูกแล้ว โอ้ยยิงกันไปเลย What the มันจะผ่านยังไงวะเนี่ย ถ้าผมเล่น เล่น เล่น part นี้ไม่จบอะทุกคนก็รู้นะสาเหตุอะไร อุ้ย yes อ่า เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่โอ้ย ไม่กล้าไปเลยตอนนี้ ไปเออ ไม่ เรารีบไปเฮ้ย โอเค นึกว่า นึกว่าต้องเล่นใหม่ เออ โอเค เราจะไม่รีบจำไว้ เราจะไม่รีบ บาย บาย โอ้ โห ผมกลัว Yes นี่เล่นกันอย่างนี้เลยเหรอ เอ้ย ไวไป เออเฮือ อีกแค่ครั้งเดียว ไปวิ่งวิ่ง วิ่งดีรออะไรตอนนี้ เออ นี่มันบ้าใช่ไหม มาจุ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  ฮะ นี่คือ จะไม่ให้ผ่านเลย รู้แค่คำเดียวว่าผมจะวิ่ง โอ้ย เอาแล้วมันไปยังไงอะทีนี้ ไปยังไงอะทีนี้อ่ะ ไปยังไงล่ะทีนี้ เออ เฮ้ยแล้วไปไงอะ คือต้องหลบตรงไหนอะ อย่าจับผม ทุกคนเอาตรงๆนะโหมด hard มัน hard จริงๆ hard แบบ เห็นคนเล่นเป็นไงอะโหมดนี้ จุ๊บ อ่ารู้อ่ารู้แล้ว รู้วิธีแล้ว เอาเลย ไม่กลัวแกแล้วอ่ะฉันรู้วิธีแล้ว ยอมรับซะเถอะ ให้ข้าชนะเธอได้โปรด อืมอืม วิ่ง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 โอ้ทุกคนเห็นข้างหน้าไหมอ่ะ วิ่ง โอ้เช โอ้โห ออกมาได้ไงวะเนี่ย เฮ้ what the f- ไม่ อย่ากจังวะ ยอมแล้วโอ้ย อุ้ย เอาอีกแล้ว เกือบ แกจะเอาอะไรกับฉันมากเนี่ย จริงด้วยต้องเข้าห้องนี้ เฮ้ย บังจังเลยเนี่ยเพื่อนพวกนี้ เออ <gasps> นี่ล้อเล่นกันใช่ไหมเนี่ย มา มาเออ มาดิ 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 โหมดนี้ยากจริง เฮ้ย อ่า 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 ล้อเล่นกันใช่ไหมเนี่ย ฮะ ตอนนี้มันไม่ตกมา ต้องรีบไป เกือบตายไปละ นี่มีกับระเบิดแบบนี้อีกแล้ว โอ้ย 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 กดตรงนี้ได้ไหม โอ้ ต้องเดินเข้าไปใกล้ อุ้ย อู้ นี่รอดมาได้ไงวะเนี่ย โอ้ my god โอเค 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 เย้ ว้าว อ่ะอ่ะอ่ะ Let's go <gasps> Let's go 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 โหมด hard นี่มันยากซะเหลือเกินนะ hard hard มันยาก easy อะโคตรง่ายแต่ว่า hard อะโคตรยากเลยอะตอนนี้ โอ้เย่ อยากจะต่อยหน้าซะเหลือเกิน เฮ้ โอ้ฮืออือฮือ อะจุบอะจุบ ลงให้ดีๆสวยงาม เช็ด เอาวะล่ะเอาวะล่ะเอาวะล่ะมาดิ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 เออจุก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 กับพี่น้องจุกกับพี่น้อง จุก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 วิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูนวิ่ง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 แบบพี่ตูนโยโย เอามา เอามา อือ อืออืออืออุ้ยมันโดนมันโดนดีมันโดนสองทีตายเป็นอะไรที่น่าสมเพชเหลือเกิน เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ เอาเหรอ วิ่งวิ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ย จะเอาปะล่ะเอาเหรอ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  วิ่ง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  ไอ้นี่นี่โอ้ no ทำไมมันเลิกอย่างนี้เอ้ย จะบ้าตาย เอาเอาวะล่ะเอาวะล่ะ เอาวะล่ะ เอาวะล่ะ มามาจุกจุกจุก นี่ยิงยิง เฮ้ยอย่าโกงดิอย่าโกง อย่าโกงเฮ้ยอ้า อืมยิงยิงยิง อย่า อย่าเกรียนดิ อย่าเกรียน ว้าวว้าวเอออ่ะ ทำไมมันถึงเกรียนจังเลยวะ โกงจัดๆครับพี่น้องตัวนี้ ยิง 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 ใจเย็นพี่น้อง โอ๊ย ที่โกงนะเราอ่ะ เออ เราต้องชนะมันยังไงวะ ยิงแบบนี้เรื่อยๆแล้วก็พยายามอยู่ไกลๆมันเหรอหรือยังไง หรือว่ามีเก้าอี้ไว้เป็นที่จุกหรือเปล่า ยิงมันหนึ่งที ยิงทีละที พอหายแล้วก็วิ่งหนีอย่างนี้เหรอ เออ ได้อยู่นี่ว่ะ <gasps> เฮ้ย อย่าทุบ อย่าทุบ โอ้ย ไอ้นี่ขี้โกง จับยิง จับยิง ยิง มา เก่งไม่ใช่เหรอ เก่งไม่ใช่เหรอ อ่าเก่งไม่ใช่เหรอ yes ชนะสักสักที แล้วประเด็นไม่ใช่อะไรนะทุกคน เรายังต้องไปเจอบอสไอตัวนั้นอีก ตัวที่มันมีปืนกลอะแล้วทุกคนไม่คิดเลยเหรอว่ามันจะมีกับดักอะไรเพิ่ม ใช่ เราตายแน่ อ่า นี่กวนตีนกันเหรอเนี่ย ไป let's go แหม่ข่าวก่อนนี่จับให้โหมด hard นี่ไม่จับให้ กวนตีน กวนตีน ว้าว โอ้ shit shit เออ ขี้แตก เอ้ยเช ไม่ค่อยถนัดอะไรแบบนี้เลย เออเช ว้าว ว้าว กูจอบ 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 โอ้เย่ I hate game อู้อู้อู้ไม่จริงไม่จริงไม่เอา มาดิเอาเหรอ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 เออเป็นไงล่ะพี่น้องตายไปดี เออเอาเข้าไปพี่น้อง อืมอืม รอดยังไงวะ เออ ไปยากเหมือนกัน อือเอาเข้าไป เอาเข้าไป เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะเนี่ยไม่มีจุดเซฟเลยเหรอ อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อ่ะเอาเข้าไป เอาเข้าไป อ่ะ เอาเข้าไป โอ้ยอะไรเนี่ยอีกแค่นิดเดียวมันก็รอดแล้วอ่ะคือไม่มีแบบอนุโลมให้กันเลยเหรอ เฮ้ยอ่า yes นับวันแบบนี้มันเริ่มกวนขึ้นเรื่อยๆ จะเอาอะไรจากฉันเนี่ย เฮ้ย <gasps> อ่ะเอาเข้าไป เอาเข้าไป เออเอาเข้าไป เฮ้ยใจเย็นสิ โอ้โหมันต่อย คือมันต่อยแล้วทีเดียวตายเลย เฮ้ยไม่ใช่เริ่มใหม่ทีโอ ยิงปืนกลมาหน่อย ยิงปืนกลมาหน่อย เฮ้ย ยิงปืนกลมาหน่อยไม่เอาตี โอ้โหพี่ ยากเกิน ไอ้สาธิตให้ดูสิเพื่อน วิ่งดิจังหวะนี้ ทำไงอะทีนี้ แกจะเอาเหรอ เอาปะล่ะ เอาปะล่ะ เออ ยิง เออ เอาปะล่ะ ยิงมาหน่อย ยิงมา อย่า อย่า เอ้ย เล่นไงล่ะทีนี้ นี่ ยิง เล่นยากอยู่นะ เฮ้ย ยากมากเลยเนี่ยตอนเนี้ย เออ เฮ้ย โกงเกิน อ่ะเราตาย ตาย ตาย เฮ้ย มันเล่นไงให้ชนะเนี่ย อันเนี้ย โอ้ เล่นยังไงให้ชนะเนี่ยทุกคน วิ่งอ้อมวิ่งอ้อม เออมามา มามา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยิงปืนมาดิ เออ รอต้องรอจังหวะมันยิงอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย โกงเกิน อืม โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บ เจ็บเลย โอ้โหมันโกงมากทุกคน เราสู้มันแทบจะไม่ติดเลย ช่วยเราหน่อยได้ไหม เอ้ย น่าใช้นะ เดี๋ยวของแต่ละอย่างมันสู้ไอ้ตัวนี้ไม่ได้นะสิ เฮ้ย เล่นยากเกิน พอมันยิงมาต้องระวังมากเลยตอนนี้ เฮ้ยจุ๊บโอ้ย โอเคนะผู้ชมตอนนี้ผมก็ขอเพียงแค่เท่านี้แหละบายคือผมไม่ไหวแล้วถือซะว่าเราไม่ผ่าน